ดาราสาวชื่อดังเปิดใจคบแฟนหนุ่มดีกรีพระเอก หก ปี ยังไม่คิดแต่งงาน คบกันมานานกว่า หก ปีแล้วสำหรับมะปรางอลิสาขุนแขวง และหวานใจนักแสดงหนุ่ม โอบโอบนิธิ วิวัฒนวราง เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรมและช่อง YouTube หวานกันหนักมากจนถูกจับตามอง และถามถึงเรื่องข่าวดีงานแต่งงานบ่อยมากๆ ล่าสุดมะปรางได้เปิดใจ ตอบถึงประเด็นนี้ผ่านรายการ ว่ามาดิ with Lily and Marie อี พี สี่สิบห้า ซึ่งมีบางช่วงบางตอนถามว่าจะแต่งยังกี่ปีแล้วตอนนี้สาวมะปรางบอกว่า หก ปีแล้ว ยังไม่แต่งนะคะ ถามว่าคุยกันถึงเรื่องอนาคตเรื่องแต่งงานไหม คือเขายังไม่ได้คิดขนาดนั้นเขาบอก ส่วนตัวเองก็คิดว่าเมื่อไหร่จะมาถามสักที ถามว่าถ้าเขามาถามจะ say yes ไหม ก็ต้องดูว่าช่วงที่ถามชีวิตตอนนั้นเป็นยังไง นึกออกไหม คือหมายถึงว่าถ้าเขารู้สึกพร้อมแล้วก็โอเค แต่ถ้าอยู่ดีๆ ให้เราสบายใจก็ไม่เอา อยากให้เขาพร้อมจริงๆ ก็อยากให้เขาสบายใจด้วย แล้วเราก็เฉยๆใช้ชีวิตของเราไปแค่นั้นเอง ขอขอบคุณภาพมะปรางอลิสา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ